บทที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า กึ่งจักรพรรดิ ฉินเฉินเตรียมพร้อมแล้ว แม้ว่าสิ่งนี้จะดำเนินต่อไปแต่เขาเชื่อว่าชุดเกราะต้นกำเนิดสวรรค์สูงสุดบนร่างกายของเขาสามารถทนทานได้ระยะหนึ่ง ฉินเฉินต่อสู้เพื่อโอกาสที่จะปล่อยให้มังกรที่แท้จริงเข้ามาใกล้เขาและช่วยเขาต้านทานการโจมตีของเสือขาวคริสตัลสีทอง ในเวลาเดียวกันเขาค่อนข้างวิตกและไม่กล้าที่จะปลดปล่อยพลังเต็มที่ ท้ายที่สุดแล้วคู่ต่อสู้เป็นผู้เชี่ยวชาญเผ่าพันธุ์อสูรระดับเก้าเป็นที่เคารพนับถือพระเจ้า ในขณะนี้ในที่สุดมังกรที่แท้จริงก็มาถึงหน้าฉินเฉินและช่วยเขาสกัดกั้นการโจมตีของเสือขาวคริสตัลทองคำอันน่าสะพรึงกลัว อีกฝ่ายไม่ใช่สิ่งมีชีวิตธรรมดาเลย นี่เป็นการโจมตีจากผู้เชี่ยวชาญระดับเก้าขอบเขตประมุขเทพ ยิ่งไปกว่านั้นมันอยู่ห่างจากอาณาจักรเสมือนจักรพรรดิเพียงก้าวเดียว ฉินเฉินเตรียมการของเขาตราบใดที่เขาสามารถป้องกันการโจมตีที่น่ากลัวได้ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลอีกต่อไป เขามองเข้าไปในระยะไกล เสือขาวคริสตัลสีทองถูกส่งไปด้านข้างโดยมังกรที่แท้จริง น่าเสียดายที่มังกรที่แท้จริงและสัตว์ร้ายปีกเพลิงไม่แข็งแกร่งพอ หากพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นพวกเขาควรจะสามารถยับยั้งมันได้ เสือขาวคริสตัลสีทองมองดูมังกรที่แท้จริง จากนั้นทุกคนก็เห็นว่ามังกรที่แท้จริงได้ปะทุออกมาด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวอีกครั้ง อำนาจการปกครองจำนวนนับไม่ถ้วนถูกควบแน่นโดยเสือขาวคริสตัลสีทอง แอละมันตบพวกมันไปทางมังกรที่แท้จริง แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มังกรที่แท้จริงจะดูแลฉินเฉิน ท้ายที่สุดแล้วมันอยู่ที่ระดับสี่ของอาณาจักรผู้เคารพนับถือพระเจ้าเท่านั้น เสือขาวคริสตัลสีทองเชื่อว่าจะสามารถกำจัดมังกรที่แท้จริงได้ในไม่ช้า เนื่องจากมันไม่สามารถฆ่าฉินเฉินได้ จึงสามารถดำเนินการได้ทีละขั้นเท่านั้น หลังจากจัดการกับมังกรที่แท้จริงและสัตว์ร้ายปีกเพลิงแล้ว มันก็จะจัดการกับมันฝรั่งทอดตัวเล็กๆเหล่านั้น เมื่อเห็นเช่นนี้ฉินเฉินก็หยิบแก่นโลหิตดาวตกผีดวงจันทร์ออกมาจากแหวนเก็บของของเขา เนื่องจากดูเหมือนว่าพวกมันไม่สามารถจัดการกับเสือขาวคริสตัลสีทองได้จริงๆ ดวงตาของเสือขาวคริสตัลสีทองเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอันเฉียบคม มันเริ่มจะจริงจังแล้วกล่าวอีกนัยหนึ่งมันก็ออกไปทั้งหมด มีเพียงการดูแลเพื่อนเหล่านี้เท่านั้นที่ความสั่นไหวในหัวใจจะหายไป ทันใดนั้นความกดดันอันน่าสะพรึงกลัวก็ลดลง ฉินเฉินและคนอื่นๆเบิกตากว้างด้วยความตกใจและเสือขาวคริสตัลสีทองก็เช่นกัน มันอยู่ที่ระดับเก้าของขอบเขตผู้เคารพนับถือพระเจ้า และมีสัมผัสที่เฉียบคมมากรู้สึกได้ว่ามีจักรพรรดิเสมือนมาถึงแล้ว แต่อีกฝ่ายกลับไม่ได้มาด้วยเจตนาดี ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ใช่ผู้ฝึกฝนมนุษย์แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจ ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรกำลังเปล่งรัศมีปีศาจที่แข็งแกร่ง ทำให้ฉินเฉินและคนอื่นๆแทบจะหายใจไม่ออก มันง่ายพอๆกับ เอ บี ซี สำหรับการดำรงอยู่เช่นนี้ในการกำจัดคินเชน เมื่อเห็นปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักร ทุกคนก็ตกตะลึงและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ผู้เชี่ยวชาญเผ่าพันธุ์ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรหัวเราะ คุณอยู่ที่นี่จริงๆ เสือขาวคริสตัลสีทองสาปแช่งในใจอย่างไม่หยุดหย่อน ผู้เชี่ยวชาญอสูรกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรนี้เกือบตายด้วยน้ำมือของมัน โดยไม่คาดคิดก่อนที่เสือขาวคริสตัลสีทองจะบุกทะลวงและเข้าถึงอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิได้ อีกฝ่ายก็บุกทะลวงไปก่อนฉินเฉินและคนอื่นๆไม่รู้เกี่ยวกับความเป็นปฏิปักษ์ระหว่างเสือขาวคริสตัลสีทองกับผู้เชี่ยวชาญเผ่าพันธุ์ปีศาจกึ่งจักรพรรดิ พวกเขารู้เพียงว่าอีกฝ่ายจะไม่ปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ โอ้มีมนุษย์ที่อ่อนแออยู่บ้างจริงๆเป็นไปได้ไหมว่าคุณยังไม่ได้จัดการกับพวกเขาเลย ถึงเวลาชำระคะแนนระหว่างเราแล้ว อย่างไรก็ตามก่อนหน้านั้นผู้เชี่ยวชาญปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรที่น่าสะพรึงกลัวได้เตรียมพร้อมที่จะโจมตีฉินเฉินและคนอื่นๆมันต้องการเคลียร์พื้นที่ คิดว่าพวกคุณเป็นผู้ฝึกฝนมนุษย์มาถึงพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าพันธุ์ปีศาจ ความตายจะเป็นจุดจบของคุณ เปลือกตาของฉินเฉินกระตุกดูเหมือนว่าอีกฝ่ายต้องการจัดการกับพวกเขาเช่นกัน เดิมทีฉินเฉินและคนอื่นๆคิดว่ากึ่งจักรพรรดิจะโจมตีเสือขาวคริสตัลสีทอง เมื่อถึงเวลานั้นพวกเขาก็จะสามารถหลบหนีได้ ดูเหมือนนะว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ในที่สุด เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็หยิบแก่นแท้เลือดพระจันทร์ผีดาวตกออกมาจากวงแหวนจัดเก็บของเขา ขณะที่เขาทำเช่นนั้น เสือขาวคริสตัลสีทองก็ตกตะลึงทันทีเพราะรู้สึกว่าถูกคุกคามอย่างมหาศาล ผู้เชี่ยวชาญเผ่าพันธุ์ปีศาจเสมือนจักรพรรดิอาณาจักรก็ขมวดคิ้วเช่นกัน มันก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวตราบใดที่มันดูแลมนุษย์ก็ไม่มีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ฉินเฉินยิ้ม เนื่องจากเขาได้เอาแก่นแท้เลือดพระจันทร์ผีดาวตกออกมาแล้ว เขาจึงไม่สามารถปล่อยให้ปีศาจเหล่านี้มีชีวิตอยู่ได้ รวมถึงจักรพรรดิเสมือนด้วย ทันทีหลังจากนั้นเขาก็หัวเราะในขณะที่เขากลืนและสกัดเมตอโกส Moonblood Essence ไม่นานหลังจากนั้นออร่าที่น่าสะพรึงกลัวก็ปะทุออกมาจากร่างกายของฉินเฉิน ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวนั้นราวกับดวงจันทร์โบราณ ร่างกายของฉินเฉินเปล่งแสงเจิดจ้าราวกับดาวตก ต่อจากนี้เขามองไปที่ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรและติดอีกฝ่ายทันที ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของเขาเขาจะไม่จัดการกับปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรได้อย่างไร ตอนนี้อาณาจักรของคินเชนได้มาถึงอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิแล้ว เขาคำรามและรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวก็ปะทุขึ้นทันที ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรดูเหมือนจะได้เห็นบางสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ มันไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พบกับคนที่ไม่สามารถยั่วยุได้ในวันนี้ ออร่าของผู้ฝึกฝนมนุษย์นั้นแปลกมาก เขาจะอยู่ในอาณาจักรเสมือนจักรพรรดิได้อย่างไร ตอนนี้คุณยังอยู่ในอาณาจักรจักรพรรดิเทพ มันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เพื่อให้เจ้าช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน มีบางอย่างผิดปกติหากมีสิ่งผิดปกติ ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรค่อนข้างแน่ใจว่ามีบางอย่างผิดปกติกับฉินเฉิน นี่เป็นเรื่องตลกแบบไหน อีกฝ่ายก็บุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรกึ่งจักรพรรดิอย่างกระทันหัน มีปัญหา ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีบางสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นได้ มันตัดสินใจโจมตีฉินเฉินเช่นกัน ตราบใดที่พวกเขาแลกเปลี่ยนการเคลื่อนไหว มันจะรู้ว่าการฝึกฝนของอีกฝ่ายนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ อาณาจักรเสมือนจักรพรรดิของมนุษย์มีแนวโน้มว่าจะปลอมแปลงมากที่สุด ทันทีหลังจากนั้นปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรก็พุ่งเข้าโจมตีฉินเฉิน มันต้องการทดสอบอย่างหลัง เมื่อเห็นผู้เชี่ยวชาญการแข่งขันปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรที่กำลังพุ่งเข้ามาหาเขา ฉินเฉินไม่มีอะไรต้องกลัว นี่คืออาณาจักรเสมือนจักรพรรดิ ฉินเฉินรู้สึกราวกับว่าเขาได้เป็นหนึ่งเดียวกับโลก ดูเหมือนเขาจะรู้สึกว่าโลกอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา มันน่ากลัวมากจนแม้แต่ฉินเฉินก็ยังตกใจ เมื่อเห็นสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เกิดขึ้น ทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าฉินเฉินบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรกึ่งจักรพรรดิได้อย่างไร ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบหก จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิแห่งเผ่าพันธุ์ปีศาจหลบหนี ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้ฝึกฝนที่จะเข้าถึงอาณาจักรเสมือนจักรพรรดิ แม้จะมีร่างกายที่ท้าทายสวรรค์ของคินเชนแต่ก็ยังเป็นเรื่องยากมากสำหรับเขาที่จะไปถึงอาณาจักรเสมือนจักรพรรดิ แต่เขาก็ได้เตรียมตัวไว้แล้ว ตอนนี้เขามีความแข็งแกร่งในการต่อสู้กึ่งจักรพรรดิชั่วคราวเท่านั้น แต่เขาจะไปถึงอาณาจักรนั้นไม่ช้าก็เร็วอย่างแน่นอน เมื่อการฝึกฝนมาถึงขอบเขตกึ่งจักรพรรดิเท่านั้นจึงจะมีพลังในการปกป้องผู้คนที่พวกเขาต้องการปกป้อง ปัจจุบันเขาอยู่ในอาณาจักรจักรพรรดิเทพเท่านั้น มันไกลจากเพียงพอ ในขณะนี้ผู้เชี่ยวชาญเผ่าพันธุ์ปีศาจเสมือนจักรพรรดิที่น่าสะพรึงกลัวได้เตรียมพร้อมที่จะโจมตีฉินเฉินแล้ว หลังจากรื้ออันหลังลงแล้วเท่านั้นจึงจะสบายใจได้ เสือขาวคริสตัลสีทองที่เคยมองว่าฉินเฉินอ่อนแอ ตอนนี้ตกตะลึงอย่างไม่มีใครเทียบได้ ไม่เคยคิดเลยว่าผู้ฝึกฝนมนุษย์ที่มีลักษณะคล้ายมดนี้สามารถบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรเสมือนจักรพรรดิได้ ฉินเฉินไม่สามารถต้านทานได้เลยมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะควบคุมอาณาจักรที่น่ากลัวเช่นนี้ได้อย่างสมบูรณ์เช่นกัน เขาเพิ่งทะลุทะลวงเข้าสู่อาณาจักรเสมือนจักรพรรดิและความแข็งแกร่งอันทรงพลังทำให้ฉินเฉินหลงไหล ยิ่งไปกว่านั้นเขารู้สึกสูญเสียไปบ้างราวกับว่าพลังของผู้ใหญ่เพิ่งลงมาบนเด็ก สิ่งนี้ทำให้ฉินเฉินรู้สึกค่อนข้างไม่แน่ใจ จากนั้นเขาก็เห็นปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรอันน่าสะพรึงกลัวกำลังโจมตีเขา เราต้องรู้ว่าปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรที่น่าสะพรึงกลัวได้ฝึกฝนมาเป็นเวลานานและมีความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัว หมัดถูกทุบจนทำให้ความว่างเปล่าสั่นสะท้าน ฉินเฉินรู้สึกกดดันมาก เมื่อเห็นหมัดของกึ่งจักรพรรดิเข้ามาหาเขา ฉินเฉินแทบจะไม่สามารถปิดกั้นมันได้หลังจากใช้กำลังทั้งหมดของเขา เรื่องนี้เป็นไปได้ยังไง เมื่อคิดว่าผู้ฝึกฝนมนุษย์คนนี้อยู่ในอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิจริงๆ สิ่งนี้ทำให้ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรตกตะลึง ถ้ามนุษย์ไม่ใช่กึ่งจักรพรรดิที่แท้จริง เขาจะสกัดกั้นการโจมตีของมันได้อย่างไร ท้ายที่สุดแล้วการโจมตีของมันช่างน่าสะพรึงกลัวมากจนแม้แต่จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิธรรมดาก็ยังได้รับบาดเจ็บ แต่ผู้ฝึกฝนมนุษย์ก็เกือบจะไม่ได้รับบาดเจ็บ นี่ทำให้ปีศาจรู้สึกสยดสยองอย่างแท้จริง มันเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าความเป็นจริงจะอยู่ตรงหน้าปีศาจ แต่มันก็ปฏิเสธที่จะเชื่อมันท้ายที่สุดแล้วสิ่งนี้น่ากลัวยิ่งกว่าการฟื้นคืนชีพของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณเสียอีก ด้วยเหตุนี้ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรจึงรวบรวมความแข็งแกร่งของมันและต่อยออกไปด้วยปราณปีศาจที่หนาแน่น หมัดดาราปีศาจ ฉินเฉินมองดูหมัดที่เข้ามาและรู้ว่ามันไม่ใช่หมัดธรรมดา พลังศักดิ์สิทธิ์ในร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นทันที ผมของเขาปลิวไปตามสายลมและดวงตาของเขาก็เปล่งประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ขณะที่เขาชกออกไป หมัดอันน่าสะพรึงกลัวของเขาทำให้ตกตะลึง หมัดจุติหกวิถี หมัดนี้มาจากอาณาจักรสวรรค์แม้ว่าคินเชนจะไม่รู้ว่าอาณาจักรสวรรค์ถูกทำลายไปแล้วหรือไม่ แต่หมัดดังกล่าวได้ยึดถือเจตจำนงของ Great Path of Reincarnation และทำให้คนอื่นๆดูเหมือนจะตกอยู่ในภวังค์ ความลึกซึ้งของหมัดนี้อยู่เหนือกฎเกณฑ์ทั้งหมดในโลกแล้ว มันเพียงแค่ทำลายหมัดของปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรกลับคืนมา ความแข็งแกร่งของชินเฉินตอนนี้อยู่ในอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิ แม้ว่าเขาจะไปไม่ถึงอาณาจักรนี้จริงๆ แต่เขาก็ยังคงสามารถปลดปล่อยพลังเต็มจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหมัดจุติหกวิถีได้ มันเป็นหมัดที่ทำให้ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรที่น่าสะพรึงกลัวสูญเสียความสงบ หากมนุษย์ไม่มีกำลังสำรองของจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิ เขาจะปล่อยหมัดเช่นนี้ได้อย่างไร ปีศาจไม่สามารถต้านทานหมัดนี้ได้และถูกส่งกระเด็นไป ก่อนที่ชินเฉินจะสามารถตอบสนองได้ กึ่งจักรพรรดิอาณาจักรปีศาจก็คำรามจากนั้นมันก็แยกออกเป็นสองส่วนและพุ่งเข้าหาชินเฉินอีกครั้ง หมัดดังกล่าวทำให้ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรได้รับบาดเจ็บ มันไม่กล้าที่จะเอาเปรียบมนุษย์อีกต่อไป สามารถบอกได้ว่าผู้ฝึกฝนของมนุษย์แสร้งทำเป็นอ่อนแอ เขาใช้วิธีการบางอย่างที่ไม่รู้จักเพื่อระงับออร่าของเขา ทำให้ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรคิดว่าเขาเป็นเพียงมด แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจักรพรรดิกึ่งอสูรที่น่าสะพรึงกลัวอาจไม่ทรงพลังเท่ากับผู้ฝึกฝนของมนุษย์คนนี้ จึงตัดสินใจหลบหนีมันไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไป ถ้ามันทำและต่อสู้จนตายมันอาจจะตายจริงๆ เมื่อมองไปที่ร่างทั้งสองของปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรที่พุ่งเข้ามาหาเขา ฉินเฉินก็ตกตะลึงอย่างมากอย่างไรก็ตามเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพยักหน้าและต่อต้านการโจมตีอย่างสิ้นหวัง ใครจะคิดว่าการโจมตีของทั้งสองร่างนั้นจะถูกสกัดกั้นได้อย่างง่ายดาย ทันทีหลังจากนั้นการโจมตีเล็กน้อยจากฉินเฉินได้บดขยี้ร่างทั้งสองของปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรให้กลายเป็นฝุ่น เมื่อเขาค้นหาบริเวณโดยรอบเพื่อหาปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักร เขาค้นพบว่ารัศมีของอีกฝ่ายหายไป ไม่ว่าเขาจะค้นหาหนักแค่ไหนเขาก็ไม่พบเบาะแสใดๆ ช่างน่าเสียดาย ฉินเฉินถอนหายใจ หากเป็นเช่นเมื่อก่อนด้วยความช่วยเหลือจากอาเรเขาจะไม่ต้องกังวลกับการหลบหนีของปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักร แม้ว่าตอนนี้เขาจะมีความแข็งแกร่งระดับกึ่งจักรพรรดิ แต่เขาขาดประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริง เขาจะเอาชนะกึ่งจักรพรรดิได้อย่างไร ส่งผลให้อีกฝ่ายสามารถคว้าโอกาสหลุดลอยไปได้ เมื่อมาถึงจุดนี้ฉินเฉินยังคงมีปัญหาที่ต้องแก้ไข และนั่นคือเสือขาวคริสตัลสีทอง เสือขาวคริสตัลสีทองทำให้พวกเขาต้องใช้ความพยายามไม่น้อยแต่ยังไม่ได้จ่ายราคา เสือขาวคริสตัลสีทองตัวสั่นด้วยความกลัวแล้ว ไม่เคยคาดหวังว่าผู้ฝึกฝนมนุษย์คนนี้จะอยู่ในอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิ ในขณะที่อีกฝ่ายแสดงความแข็งแกร่งของอาณาจักรเสมือนจักรพรรดิ มันก็ตระหนักว่ามันดูเหมือนจะยั่วยุใครบางคนที่ไม่สามารถรุกรานได้ เสือขาวคริสตัลสีทองหวาดกลัวอย่างหาที่เปรียบมิได้ มันรู้ว่ามันไม่สามารถอยู่รอดได้ภายใต้เงื้อมมือของฉินเฉิน ท้ายที่สุดแล้ว แม้กระทั่งศัตรูตัวฉกาจของมันที่บุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรเสมือนจักรพรรดิก็ไม่คู่ควรกับฉินเฉิน มันจะเป็นคู่ต่อสู้ของฉินเฉินได้อย่างไร ด้วยความสิ้นหวังที่ไม่มีใครเทียบได้ เสือขาวคริสตัลสีทองกลายเป็นความว่างเปล่าภายใต้การโจมตีของฉินเฉิน ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่จริง จากนั้นฉินเฉินรู้สึกว่าผลกระทบของ Metal Ghost Moonblood Essence ในร่างกายของเขาค่อยๆหายไป นี่ก็หมายความว่าเขาเสียไพ่ไปแล้ว บ้าเอ๋ย ปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรผู้สง่างามหลบหนีไปได้จริงหรือ เราต้องรู้ว่าปีศาจกึ่งจักรพรรดิอาณาจักรนั้นเป็นพระเจ้าของปีศาจธรรมดาอยู่แล้ว ภายใต้สถานการณ์ปกติไม่มีใครสามารถพบกับตัวละครที่มีเกียรติเช่นนี้ได้ อย่างไรก็ตามมันเป็นผู้เชี่ยวชาญเผ่าพันธุ์ปีศาจที่หันหลังกลับและหนีไปหลังจากทดสอบฉินเฉิน โดยไม่ให้เวลาใดๆแก่ฝ่ายหลังในการโต้ตอบเลย หากฉินเฉินรู้เขาจะไม่มีวันปล่อยให้ผู้เสมือนจักรพรรดิผู้น่าสะพรึงกลัวหลบหนีไปได้ ในขณะนี้มีความกลัวในใจของเขาอย่างไม่ทราบจำนวน ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ตายซะ หากผู้เชี่ยวชาญเผ่าพันธุ์ปีศาจเสมือนจักรพรรดิได้เรียนรู้ว่าฉินเฉินไม่ได้อยู่ในอาณาจักรเสมือนจักรพรรดิอีกต่อไปแล้วและกลับมาเพื่อฆ่าเขา ก็ไม่จำเป็นต้องบอกว่าฉินเฉินและคนอื่นๆจะต้องตายอย่างแน่นอนไม่มีทางที่พวกเขาจะสามารถหลบหนีได้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ฉินเฉินก็นำทุกคนไปรวบรวมสมบัติทางธรรมชาติที่ไม่มีใครเทียบได้ทั้งหมดในดินแดนของเสือขาวคริสตัลสีทองก่อนออกเดินทาง พวกเขาไม่กล้าที่จะอยู่ต่อ ตราบใดที่พวกเขาซ่อนตัวอย่างเหมาะสม มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิที่น่าสะพรึงกลัวที่จะพบพวกเขาในพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าพันธุ์ปีศาจ ไปกันเถอะ ในอีกด้านหนึ่งหญิงชุดแดงยังคงต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจ เธอมีเลือดของปีศาจจำนวนนับไม่ถ้วนติดตัวเธอ ซึ่งทำให้เธอเติบโตอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดแล้วไม่มีทางลัดในการปรับปรุงความแข็งแกร่งของคนคนหนึ่งมีเพียงสมบัติทางธรรมชาติและการต่อสู้ทางเลือดและไฟอย่างต่อเนื่องเท่านั้นที่สามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของคนคนหนึ่งได้มีเพียงประสบการณ์การต่อสู้นับไม่ถ้วนเท่านั้นที่จะสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งของคนคนหนึ่งได้ ในขณะนี้หญิงชุดแดงมีสีหน้าไม่เป็นมิตร คนตรงหน้าเธอเป็นผู้เชี่ยวชาญที่น่าสะพรึงกลัวและค่อนข้างมีชื่อเสียงในหมู่เผ่าพันธุ์ปีศาจ ชื่อเสียงของมันมาจากผู้ฝึกฝนที่เป็นมนุษย์ที่ถูกฆ่า ในขณะที่มันยังได้สังหารผู้ฝึกฝนที่เป็นมนุษย์ซึ่งอยู่ใกล้กับระดับเก้าของขอบเขตประมุขแห่งพระเจ้าด้วยซ้ำ ใครๆก็จินตนาการได้ว่าผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจที่น่ากลัวคนนี้น่ากลัวขนาดไหน ผู้ฝึกฝนมนุษย์คนใดก็ตามที่ได้พบกับปีศาจตัวนี้รู้สึกสิ้นหวัง แต่ตอนนี้หญิงชุดแดงไม่กลัวเลย ท้ายที่สุดแล้วเธอมีผู้พิทักษ์ของตระกูลจีอยู่ข้างหลังเธอและเขาอยู่ในอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิ ปีศาจระดับเทพผู้นับถือพระเจ้าไม่อาจคุกคามชีวิตของหญิงสาวชุดแดงภายใต้สายตาของผู้พิทักษ์คนนี้ได้ เป็นเพราะการสนับสนุนจากตระกูลจีอย่างชัดเจนทำให้ผู้หญิงชุดแดงไร้ยางอายมาก คุณแข็งแกร่งมาก ผู้เชี่ยวชาญด้านเผ่าพันธุ์อสูรระดับเทพผู้นับถือพระเจ้าพูด หญิงชุดแดงก็ตอบว่า เธอก็ไม่ได้อ่อนแอเหมือนกันลี ดูว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง ฉันกลัวว่าคุณอาจจะตายแทบเท้าของฉัน ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครในหมู่ผู้ฝึกฝนมนุษย์ที่ฉันไม่สามารถฆ่าได้ มนุษย์ที่สามารถฆ่าฉันได้ยังไม่เกิด หญิงชุดแดงหัวเราะเมื่อได้ยินคำพูดอันเย่อหยิ่งของผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจ เมื่อถึงจุดนี้ผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจยังคงไม่ตระหนักถึงผลลัพธ์ที่รออยู่ หญิงชุดแดงเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนไหวแล้ว และเมื่อนั้นผู้เชี่ยวชาญเผ่าอสูรระดับเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มจริงจัง ท้ายที่สุดแล้วการประเมินศัตรูต่ำเกินไปนั้นมีส่วนสำคัญในการเสียชีวิต มันจะไม่ยอมให้เกิดอันตรายที่ซ่อนอยู่เช่นนี้ ด้วยเหตุนี้กระบี่ขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในมือของผู้เชี่ยวชาญระดับเทพผู้น่าเกรงขามผู้นี้ รูปร่างของกระบี่ขนาดใหญ่นี้แปลกและน่ากลัวอย่างยิ่ง เปล่งรัศมีแห่งความตาย แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์ธรรมดาก็ไม่สามารถต้านทานได้ กระบี่ขนาดใหญ่ปล่อยแสงปีศาจออกมาขณะที่มันฟาดฟันหญิงสาวชุดแดงอย่างดุเดือด แต่ในความเป็นจริงแล้วชะตากรรมของปีศาจได้ถูกกำหนดไว้แล้ว ตราบใดที่มีจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิอยู่ข้างๆเธอหญิงชุดแดงก็ไม่เกรงกลัว ผู้เชี่ยวชาญด้านเผ่าพันธุ์อสูรระดับเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นเพียงหินลับมีดของเธอ ผู้พิทักษ์ตระกูลจีสามารถบอกได้ว่าผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจคนนี้มีความสามารถค่อนข้างมากและถือได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้าย น่าเสียดายเนื่องจากปีศาจตัวนี้ได้พบกับเจ้านายของเขาแล้ว ความตายก็คงเป็นจุดสิ้นสุดของเขา หญิงชุดแดงกวัดแกว่งดาบยาวของเธอและต่อสู้พร้อมปล่อยพลังดาบอันน่าสะพรึงกลัวออกมา นี่ไม่ใช่เกมเมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เช่นนี้ เธอต้องใช้กำลังทั้งหมดที่มีตราบใดที่เธอสามารถลืมการมีอยู่ของผู้ปกครองของครอบครัวเธอที่อยู่ข้างๆเธอเธอก็จะสามารถสัมผัสกับการต่อสู้ชีวิตและความตายที่แท้จริงได้ ด้วยสิ่งนี้เธอจะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเธอได้โดยเร็วที่สุด เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หญิงชุดแดงก็ใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อสังหารผู้เชี่ยวชาญเผ่าอสูรคนนี้ ในโลกนี้ไม่มีการขาดแคลนอัจฉริยะ โดยปกติแล้วหลังจากที่อัจฉริยะเติบโตขึ้นเท่านั้นจึงจะถือว่าเป็นอัจฉริยะได้ หากมีใครตายไปครึ่งทางคนคนหนึ่งก็ไม่ใช่อัจฉริยะ ขณะที่การต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้น หญิงสาวชุดแดงก็รู้สึกถึงช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเธอกับผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจ ผู้เชี่ยวชาญด้านเผ่าพันธุ์ปีศาจนั้นไม่ธรรมดาเลย อีกฝ่ายคู่ควรกับเธอที่จะจริงจังกับเรื่องนี้ ผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจอดไม่ได้ที่จะตกใจเมื่อสังเกตเห็นว่าหญิงสาวชุดแดงคนนี้กล้าที่จะเสี่ยง รูปแบบการต่อสู้แบบหลังคือการฆ่าทหารศัตรู หนึ่งพัน นายแต่สูญเสีย แปดร้อย นาย เธอไม่กลัวความตายเหรอ ไม่เคยรู้เลยว่ามีจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิอยู่ข้างหลังหญิงชุดแดง ด้วยเหตุนี้แม้ว่าจะสามารถเอาชนะเธอได้แต่ก็ยังคงเป็นคนที่ต้องตายในที่สุด สิ่งที่หญิงชุดแดงต้องการทำคือฆ่าผู้เชี่ยวชาญเผ่าอสูรคนนี้โดยไม่ทิ้งข้อบกพร่องใดๆไว้เพียงทำเช่นนั้นเธอก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้ นับตั้งแต่มาถึงพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าพันธุ์ปีศาจ หญิงสาวชุดแดงก็มีประสบการณ์การต่อสู้ทุกขนาดไม่ต่ำกว่าร้อยครั้ง เธอรู้สึกได้ว่าคอขวดของเธอเริ่มคลายลง บางทีอาจใช้เวลาไม่นานก่อนที่เธอจะทะลุทะลวงไปได้ การฆ่าแบบนี้มีประโยชน์กับเธอมากกว่าสมบัติทางธรรมชาติใดๆท้ายที่สุดแล้วสมบัติทางธรรมชาติสามารถเพิ่มขอบเขตของเธอได้เท่านั้น ปัจจุบันเธอได้ตระหนักถึงข้อบกพร่องมากมายในเทคนิคการฝึกฝนของเธอ ตราบใดที่เธอสามารถทำให้มันสมบูรณ์แบบต่อไปได้ เธอจะไม่อ่อนแอกว่าคนอื่นๆในอาณาจักรเดียวกัน ค่ะ หญิงชุดแดงตะโกนและดาบในมือของเธอก็ปล่อยพลังดาบที่คมกริบออกมา แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจคนนี้จะสามารถสกัดกั้นมันได้ มันคงจะต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เมื่อเห็นดาบฟันอันน่าสะพรึงกลัวที่กำลังมาถึง ผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจก็รู้สึกหวาดกลัวอยู่บ้าง หลังจากนั้นมันก็ควบแน่นบาเรียโดยต้องการใช้บาเรียเพื่อป้องกันการโจมตี การโจมตีของมันด้อยกว่าผู้หญิงชุดแดงมาก มนุษย์ผู้หญิงคุณทำให้ฉันโกรธ ไม่น่าแปลกใจเลยที่บาเรียที่เกิดจากผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจจะพังทลายลงด้วยดาบของหญิงสาวชุดแดง ไหล่ของผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจนี้แทบจะถูกตัดออก หากไม่หลบทันเวลาดาบเล่มนี้คงได้รับบาดเจ็บสาหัส ตาย หญิงชุดแดงโจมตีอีกครั้งครั้งนี้การโจมตีของเธอน่ากลัวยิ่งกว่าครั้งก่อน คิดว่าเธอกำลังกลั้นอยู่ นี่เป็นความคิดเดียวในใจของผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจ การโจมตีครั้งก่อนเป็นเพียงการสอบสวนหรือไม่ เราต้องรู้ว่าถ้าต้องการสกัดกั้นการโจมตีด้วยดาบที่เข้ามานี้ มันจะต้องอยู่ภายใต้ความกดดันบางอย่าง ผู้ฝึกฝนหญิงเช่นนี้ปรากฏตัวในเผ่าพันธุ์มนุษย์เมื่อใด ผู้เชี่ยวชาญเผ่าอสูรกัดฟันและเผาแก่นเลือดของมัน ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะกำจัดผู้ฝึกฝนหญิงคนนี้โดยไม่ตั้งราคา ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด การหลบหลีกเลือด ผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจเชื่อว่าตราบใดที่สามารถกำจัดหญิงชุดแดงได้ มันก็จะสามารถได้รับสมบัติมากมายอย่างแน่นอน แม้แต่ในหมู่เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็ยังต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเลี้ยงดูอัจฉริยะที่ชั่วร้ายเช่นนี้ ดังนั้นเธอจึงต้องมีสมบัติมากมาย ในช่วงเวลาแห่งความฟุ้งซ่านนี้เองที่ผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจสัมผัสได้ถึงเจตจำนงทางจิตวิญญาณที่คลุมเครืออย่างลึกลับ มันเหงื่อเย็นไหลออกมาทันที เป็นไปได้ไหมว่ามีผู้พิทักษ์ที่ทรงพลังกับผู้หญิงชุดแดงคนนี้ ผู้พิทักษ์ซ่อนตัวอยู่เขาไม่จำเป็นต้องเปิดเผยออร่าของเขาต่อผู้เชี่ยวชาญเผ่าอสูร แต่ตอนนี้เขาจงใจทำเช่นนั้นแล้ว ในช่วงเวลาสั้นๆ ความคิดมากมายก็แอวบขึ้นมาในจิตใจของผู้เชี่ยวชาญเผ่าอสูร แล้วมันเป็นเช่นนั้นเหรอ ฉันเป็นเพียงหินก้าว ผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจส่ายหัวอย่างขมขื่น ถ้ามันกล้าฆ่าหญิงชุดแดงผู้พิทักษ์ที่อยู่ข้างหลังเธอก็จะฆ่ามันทันที แต่หากไม่ขัดขืนมันก็คงจะตายด้วยน้ำมือของหญิงชุดแดงผู้ซึ่งเป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้ายในหมู่เผ่าพันธุ์มนุษย์เช่นกัน เมื่อเห็นหญิงชุดแดงวิ่งเข้ามาปีศาจก็กัดฟันรีบหนีไป หญิงชุดแดงตะโกนและไล่ตามอีกฝ่ายทันที เธอจะปล่อยให้ผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจหลบหนีไปได้อย่างไร ความบาดหมางทางสายเลือดระหว่างมนุษย์และปีศาจเกิดขึ้นมานานนับพันปีและไม่สามารถยุติได้ การปล่อยผู้เชี่ยวชาญเผ่าอสูรไปจะส่งผลอย่างไร มนุษย์คนอื่นๆจะตายด้วยน้ำมือของมัน คุณกำลังจะไปไหน ผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจตื่นตระหนกเมื่อมาถึงเชิงภูเขาไฟ ไม่ไกลนักจะมีปล่องภูเขาไฟที่ไหลออกมาพร้อมกับลาวาที่แผดเผา ทั้งตกใจและโมโหที่หญิงชุดแดงยังตามมา ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนหญิงชุดแดงก็ยังตามทัน ตีนภูเขาไฟเกลื่อนไปด้วยกระดูกสีขาว รวมทั้งกระดูกของมนุษย์และปีศาจด้วย ถัดจากภูเขาไฟเป็นป่าทึบดูเหมือนว่าพลังงานอันน่าสะพรึงกลัวในภูเขาไฟนั้นถูกกักขังไว้ใต้ดิน หญิงชุดแดงตามทันแล้วและเธอก็กวัดแกว่งดาบยาวในมือ คุณต้องการฆ่าตัวตายหรือตายในมือของฉัน เลือกเพื่อตัวคุณเอง ผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจมองไปที่ปล่องภูเขาไฟและตัดสินใจในที่สุด ฉันไม่อยากเป็นศัตรูของคุณอีกต่อไป ทำไมคุณถึงยังไม่เต็มใจที่จะปล่อยฉันไป ปีศาจที่ถามคำถามเช่นนี้กับมนุษย์ก็เหมือนกับศัตรูโดยธรรมชาติที่ถามกันว่าเหตุใดพวกเขาจึงไม่ปล่อยความเป็นปฏิปักษ์ตามธรรมชาติออกไป หญิงชุดแดงยิ้มเยาะ เธอก้าวผ่านความว่างเปล่าและมาถึงด้านหน้าของผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจ จากนั้นเธอก็พูดช้าๆ ในเมื่อคุณไม่ต้องการฆ่าตัวตาย ฉันจะช่วยคุณ ผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้นรัศมีบนร่างกายก็แข็งแกร่งขึ้นนับไม่ถ้วนเมื่อมันกลายเป็นฝนเลือดและหายไป หญิงชุดแดงรู้สึกถึงความผันผวนในความว่างเปล่าทันที เธอกัดฟันและพูดว่า คิดว่านี่คือ Blood Escape เห็นได้ชัดว่าเทคนิคลับไม่ใช่เทคนิคการฝึกฝนระดับต่ำธรรมดา เนื่องจากอีกฝ่ายสามารถหลบหนีได้ในขณะที่อยู่ใกล้เธอ เทคนิคนี้จึงได้รับการฝึกฝนจนถึงระดับสูงสุดอย่างแน่นอน อย่างที่กล่าวไปแล้วราคาในการเปิดใช้งานเทคนิคดังกล่าวก็สูงมากเช่นกัน เมื่อผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจปรากฏตัวอีกครั้ง มันก็ยืนอยู่ข้างปล่องภูเขาไฟ มันกระอักเลือดออกมาเต็มปากและใบหน้าของมันก็แดงก่ำเห็นได้ชัดว่ามันไม่สามารถใช้ Blood Escape ได้ทันทีอีกต่อไปเนื่องจากมันเป็นภาระอันใหญ่หลวง อย่างไรก็ตามมันค่อนข้างภาคภูมิใจในตัวเองที่สามารถถอนตัวออกไปได้ในเวลาอันสั้น หยุดไล่ตามฉันฉันจะกระโดดเข้าไปในปล่องภูเขาไฟ ตามฉันมาถ้าคุณไม่กลัวความตาย ภายใต้อุณหภูมิอันมหาศาลเสื้อผ้าของผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจก็กลายเป็นขี้เถ้า จากนั้นมันก็เผยให้เห็นเกราะเกล็ดเงินและกระโดดเข้าไปในภูเขาไฟ ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า มนุษย์เจ้าเล่ห์ หญิงชุดแดงอยู่ที่ภูเขาไฟเป็นเวลานานก่อนจะถอนหายใจ แม้ว่าเธอจะมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถป้องกันไฟได้ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ที่เธอจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการไล่ตามผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจ หลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจตกลงไปในภูเขาไฟ พลังที่พุ่งสูงขึ้นก็เข้าโจมตีมัน มันสามารถอยู่รอดได้ไม่ใช่เพราะการป้องกันอันน่ากลัว แต่เพราะมันมีลูกปัดสีแดงเพลิงที่สามารถดับไฟได้ ไม่เช่นนั้นมันคงตายอยู่ในภูเขาไฟไปนานแล้ว เปลวไฟในภูเขาไฟไม่ธรรมดาแม้แต่ปีศาจที่แข็งแกร่งกว่าในพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าพันธุ์ปีศาจก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัส เพียงแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจจะสามารถอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อมันทำให้หญิงชุดแดงเชื่อว่ามันตายแล้ว มิฉะนั้นอาจถูกหญิงชุดแดงหรือผู้ปกครองของเธอฆ่ามนุษย์เจ้าเล่ห์จริงๆ เมื่อผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจคิดว่ามันกลายเป็นเป้าหมายขององค์การล่าในพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าปีศาจได้อย่างไร ความโกรธก็พลุ่งพล่านในอก นี่คืออาณาเขตของเผ่าพันธุ์ปีศาจ โดยไม่คาดคิดเผ่าพันธุ์ปีศาจได้เสื่อมถอยลงถึงขนาดนี้ คิดว่าพวกเขาถูกมนุษย์ทุบตีในบ้านของตัวเอง หากสามารถฟื้นฟูความรุ่งโรจน์ของยุคโบราณได้ ผู้ฝึกฝนมนุษย์ที่ละโมบเหล่านี้คงจะตายกันหมด พวกเขาจะกล้าก้าวครึ่งก้าวเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าพันธุ์ปีศาจได้อย่างไร ในอีกด้านหนึ่งฉินเฉินและคนอื่นๆ ได้เพิ่มความเร็วแล้วขณะที่พวกเขาเดินหน้าต่อไป เป้าหมายของพวกเขานั้นเรียบง่าย และนั่นก็คือการไม่หยุดนิ่งนี่เป็นเพราะว่าถ้าพวกเขาทำไม่เพียงแต่พวกเขาจะเผชิญกับการตามล่าของผู้เชี่ยวชาญเผ่าปีศาจ แต่ยังรวมถึงการแก้แค้นของนิกายศักดิ์สิทธิ์พันหยินด้วย คนของนิกายศักดิ์สิทธิ์พันหยินอาจจะไม่คาดหวังให้พวกเขาหนีจากดินแดนอันตรายแห่งหุบเขามรณะทั้งเป็น น่าเสียดายที่ที่อยู่ของพวกเขาถูกเปิดเผยแล้ว นอกจากนี้ผู้ฝึกฝนจำนวนมากจากนิกายศักดิ์สิทธิ์พันหยินได้เข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าพันธุ์ปีศาจ บางทีคนเหล่านั้นอาจกำลังค้นหาที่อยู่ของพวกเขาในขณะที่พวกเขาพูด เมื่อถูกค้นพบแล้ว มันจะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือด ไม่ว่าฉินเฉินและคนอื่นๆอยากจะออกไปจากเรื่องนี้มากแค่ไหน อีกฝ่ายก็จะไม่ปล่อยมันไปง่ายๆอย่างแน่นอนมิฉะนั้นนิกายศักดิ์สิทธิ์พันหยินจะวางหน้าอยู่ที่ไหน ในโลกนี้นิกายศักดิ์สิทธิ์พันหยินเป็นออร์โธดอกซ์สูงสุด ฉินเฉินและคนอื่นๆไม่ได้เก่งพอที่จะทำให้พวกเขาหยุดการกระทำในปัจจุบันได้ เว้นแต่ฉินเฉินสามารถฆ่าพวกเขาทั้งหมดได้ มีศิษย์ธรรมดาของนิกายเทาสั้นยิน Holy Sect จำนวนมากในพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าพันธุ์ปีศาจ ถ้าฉินเฉินและคนอื่นๆเริ่มการสังหารหมู่อีกฝ่ายคงไม่มีช่วงเวลาที่ดี ผู้ฝึกฝนที่สามารถเลือกให้เข้าสู่พื้นที่ต้องห้ามของเผ่าพันธุ์ปีศาจล้วนมีความสามารถอย่างมาก แต่ละคนเป็นต้นกล้าที่ดี ไปกันเถอะ ฉินเฉินเป็นผู้นำกลุ่มและจากไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาเคลื่อนตัวผ่านพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าพันธุ์ปีศาจ สิ่งหนึ่งที่ควรทราบก็คือมีการบิดเบือนพื้นที่บางอย่างในพื้นที่ต้องห้าม ซึ่งหมายความว่ามันควรจะถูกเปิดออกโดยปีศาจที่ทรงพลัง ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าพันธุ์ปีศาจมานานแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไปไม่ถึงชายแดน หากเราสามารถหาเขตแดนได้เราก็ควรจะออกไปได้แล้ว ยิ่งพวกเขาอยู่ที่นี่นานเท่าไรก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้นเนื่องจากพวกเขาตกเป็นเป้าหมายของนิกายศักดิ์สิทธิ์พันหยินมานานแล้ว การหลบหนีจากที่นี่หมายความว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนิกายศักดิ์สิทธิ์พันหยินที่จะพบพวกเขาอีกครั้ง ในเวลานั้นฉินเฉินและคนอื่นๆสามารถปลอมตัวด้วยเทคนิคลับได้ และคนทั่วไปจะไม่สามารถจดจำพวกเขาได้ เว้นแต่ว่าพวกเขาจะเริ่มโจมตี หากพวกเขาแยกกันและเดินทางเป็นหน่วยเล็กๆ มันจะยากยิ่งขึ้นสำหรับพวกเขาที่จะถูกค้นพบ ในเวลานั้นแม้ว่าพลังของนิกายศักดิ์สิทธิ์พันหยินจะปกคลุมไปทั่วโลก พวกเขาก็จะสามารถซ่อนตัวได้อย่างง่ายดาย คำราม